สรุปเป็นแบบนี้จะได้ชัดๆเนาะสรุปก็คือว่าต่อไปนี้คุณ diff นะครับฟังก์ชัน sin นี่เห็นไหม diff ฟังก์ชัน sin คุณจะได้อะไรครับได้ cos วิดีโอที่ผ่านมาผมก็ทบทวนตรีโกณมิติพร้อมกับเตรียมความพร้อมในการหาฟังก์ชัน sin ฟังก์ชัน cos ตอนที่ค่ามุมของเราเล็กๆไปแล้วนะครับ สรุปตามนี้นะ เราได้ว่าตอนที่มุมของเราเล็กๆ เราก็เขียนเป็น sin ของมุมเล็กๆ d เซตานะครับ จริงๆ คุณอาจจะเขียนเป็น sin ของ dx อย่างนี้ก็ได้เนาะ มันเป็นแค่ตัวอักษรนะครับ นะก็แต่ว่าในกรณีของมุมเนี่ยเรานิยมใช้ตัวเซตาแล้วก็เขียนเป็น d เซตาคุณจะเขียนเป็น sin dx นี้ก็ได้นะครับ ซึ่งเราก็ได้ข้อสรุปมาว่าตอนที่มุมเล็กๆเนี่ยเราก็จะประมาณว่ามันเท่ากับ d เซตานะครับ หรือก็คือประมาณเป็น dx ในขณะที่ฟังก์ชัน cos นะครับ ตอนที่มุมมันเล็กๆนะครับเนี่ยอาจจะเป็นตัวนี้นะ cos dx ก็ได้ครับ เราสามารถประมาณออกมาได้ว่าเท่ากับ 1 เก็บเอาไว้นะครับ คราวนี้เราโอเค มาลุยกันนะ ผมจะทำการ diff ให้ดู diff ความหมายคืออะไรก็คือสมมุติว่าเราจะไม่สมมุตินะเราจะยกตัวอย่างแค่ 4 อันพอนะครับขี้เกียจทำเยอะนะ อันที่ 1 ก็คือผมก็บอกว่าเนี่ยผมมีฟังก์ชัน y เท่ากับ sin เซตาเนาะ ผมอยากจะรู้ว่าเนี่ยถ้าผมไปหาอนุพันธ์นะก็คือหาว่าเนี่ยมีมุมเซตาเนี่ยเปลี่ยนไปเล็กๆ แล้วค่า y เนี่ยเซตาเปลี่ยนค่า y ก็จะเปลี่ยน แล้ว y ที่เปลี่ยนไปเล็กๆเนี่ยเป็นเท่าไหร่อย่างเงี้ยเนาะ ถ้าคุณใช้ตัวนี้เป็น x ความหมายก็คือเราต้องการหาว่า dy by dx ตรงนี้เป็นเท่าไหร่เนี่ยเหมือนกับที่เราเคยทำนะครับ เราจะทำทั้งหมด 4 กรณีนะครับ อันที่ 2 ก็จะเป็น y เท่ากับ cos เซตาอันนี้เป็นตัวพื้นฐานนะครับแล้วอันที่ 3 ก็จะเป็น y เท่ากับ tan เซตาให้คุณเห็น detail นะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายเอาแค่นี้พอนะ y ก็จะเป็น arc sin นะครับ เป็นฟังก์ชัน inverse อย่าลืมว่าคุณต้องเรียนจากตรีโกณนะ ตัว detail พวกนี้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวถึงเวลาผมค่อยๆพูดให้ฟังทีละนิดทีละนิดละกัน เริ่มต้นเราก็มาดูตัวแรกกันก่อน y เท่ากับ sin x นะครับ เราใช้กระบวนการเหมือนเดิมเป๊ะเลย ลงมาข้างล่างนะครับ ผมขอมาตรงนี้เลยนะ เราก็บอกว่าเราจะกำหนดให้ฟังก์ชัน y ของเราเนี่ยเป็น sin x อ๋อ sin theta ก็ได้นะ เอา sin theta ก่อน จะได้คุ้นๆกับมุมเซตานะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยเปลี่ยนเซตาเป็น x ก็ได้เนาะ โอเค เราก็ใช้กระบวนการเหมือนกันนะครับ ก็คือว่าตอนเริ่มต้นเนี่ยเราก็จะกำหนดให้ตัวเนี้ยตัวมุมเซตาเนี่ยก็เป็นค่ามุมเซตาค่าหนึ่งนะครับ ซึ่งเมื่อเราแทนมุมเซตาตรงนี้ไอ้นี้ก็จะเท่ากับตัว y นะครับ ซึ่ง y ก็คืออะไร y ก็คือ sin เซตาเนาะ จากนั้นเราก็จะกำหนดให้ตัวมุมเซตาเนี่ยเปลี่ยนไปนิดหน่อย เปลี่ยนไปนิดหน่อยคือเปลี่ยนเท่าไหร่ เปลี่ยนไป d เซตาเข้าใกล้ศูนย์เพราะงั้นตอนแรกเป็นเซตาเปลี่ยนไป d เซตาเพราะงั้นตอนหลังก็จะเป็นเซตาแล้วก็บวกด้วย d เซตาบวกนี้นะครับ ตอนนี้มุมของเราเป็นเท่านี้แล้ว เพราะฉะนั้นเมื่อมุมของเรามีการเปลี่ยนนะครับ ตัว y ก็จะมีการเปลี่ยน ของเดิมเราให้เป็น y นะครับ เพราะงั้น y ก็จะมีการเปลี่ยน เนื่องจากเซตานี่มันเปลี่ยนไปนิดหน่อย y ก็จะเปลี่ยนไปนิดหน่อย เราก็หมายให้ y เปลี่ยนไปนิดหน่อยก็คือ dy นะครับ ก็จะเป็น y แล้วก็บวกด้วย dy แบบนี้ โอเค ผมขอเขียนให้ดูนะครับว่าทางซ้ายมือเนี่ยเป็นตอนที่มุมเซตาแล้วก็เป็นค่า y เพราะงั้นตรงนี้เราก็จะได้ว่า ตอนเริ่มต้นเนี่ย y ของเราหาได้จากอะไรครับ หาได้จากค่า sin ของมุมเซตานะครับ ส่วนตรงนี้เป็นสภาวะตอนที่หลังการเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็คือมุมเนี่ยเปลี่ยนเป็นเซตาบวก d เซตางั้นตรงนี้จะเปลี่ยนใหม่เนาะ ตรงนี้ก็จะเป็น sin ของมุมเซตาบวก d เซตาตรงนี้ก็จะเป็น y บวก dy เนาะ งั้นตรงนี้ผมเขียนตรงนี้ให้ดูนะครับ สภาวะตอนหลังก็คือ y เนี่ยก็จะเป็น y บวก dy โดยเกิดจากอะไรครับ เกิดจากมุมที่มันเปลี่ยนไป d เซตาแบบนี้เนาะ โอเค อ่ะ คราวนี้เราเริ่มลุยกันนะครับ กระบวนการของเราก็ทำเหมือนเดิมนะครับ ก็คือว่าเราเริ่มต้นจากสภาวะตอนหลังนะครับ ก็คือ y บวก dy เนี่ย มันจะเท่ากับ sin ของมุมเซตาแล้วก็บวกด้วย d เซตาที่เปลี่ยนไปเล็กๆ ซึ่งตรงนี้เนี่ยคุณก็ต้องเรียนมาจากตรีโกณมิติ ผมไปโน้ตไว้ด้านบนนะครับ คุณก็ไปเรียนจากตรีโกณมิติว่าถ้าคุณมี ไซน์ของมุม 2 อันเนี่ยบวกกันอยู่อย่างนี้นะครับ เราสามารถกระจายออกมาได้เนี่ย sin a บวก b ก็เจอเวลาเราทำก็คือ sin cos บวก cos sin นะครับ ก็คือ sin a เนี่ย แล้วก็คูณกับ cos b แล้วเครื่องหมายบวกมีอยู่แล้วนะ แล้วก็สลับเป็น cos a แล้วก็ sin b นะครับ ก็คือ sin cos บวก cos sin ไปเรียนจากตรีโกณมิตินะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ทำเหมือนกันนะครับ เราก็บอกว่าตรงนี้เป็นมุม 2 อันบวกกันไม่มีอะไรก็เหมือนกับ ab นะ เราก็ ใช้ ผลลัพธ์ของเราเลย sin cos บวก cos sin นะ sin cos นะเครื่องหมายบวกมีอยู่แล้วนะครับ บวก cos sin โอเค จากนั้นทำไงต่อ ตัว y บวก dy เนี่ย y คืออะไร y คือ sin theta เห็นไหม y คือตอนแรกนะ คือ sin theta โอเค ใส่ไปก่อน นะ อย่าลืมนะอ๋อผมลืมเขียนนะ อย่าลืมว่าเป้าหมายของเราคืออะไร เป้าหมายของเราคือต้องการ dy by d theta นะครับ โอเค ลงมาข้างล่างต่อครับ ทีนี้เราก็จะพิจารณาตอนที่มุม d theta เนี่ยมันเล็กๆ เข้าใกล้ศูนย์ เราก็เมื่อกี้เราทำมาแล้วเนาะ เตรียมความพร้อมไว้เรียบร้อยนะครับ ตัว d theta เนี่ย เราจะเห็นได้d theta ตอนที่เข้าใกล้ศูนย์เนี่ย เราจะได้ว่า cos theta ตัวนี้เท่ากับ 1 ถูกไหมครับ แล้วก็ตัว sin d theta ตัวนี้เท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับ d theta นะครับ โอเค งั้นเราก็เขียนสวยๆนะครับ เห็นว่าไม่มีอะไรเนี่ยทำเหมือนที่เราเคยทำครับ เป็นการคำนวณตามปกติ เพราะฉะนั้นเราจะไม่เรียนแบบใช้วิธีการหาลิมิตอะไรงั้น มันจะทำให้เรานึกภาพขนาดหรือค่าที่แท้จริงลำบากนะ งั้นตรงนี้ คูณกัน 1 ก็ได้ไซน์เนาะ ส่วนตัวนี้ก็ cos theta แล้วคูณกับตัวนี้ โอเค เราก็ใส่เนาะ cos theta แล้วก็คูณกับ d theta นะครับ แบบนี้เนาะ เราก็จะเห็นได้เลยว่าซ้ายมือมี sin theta ขวามือมี sin theta ก็ หักล้างลบกันหายไปนะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้เขียนชัดๆเนาะ dy นะครับ ทางด้านขวามือก็จะมี cos theta แล้วก็คูณอยู่กับ d theta เราต้องการอะไรครับ dy หารด้วย d theta จับย้ายมาหารใช่ไหมคุณสามารถที่จะทำได้เองนะครับ จะได้ออกมาเป็น cos theta เรียบร้อยครับ เราได้ผลลัพธ์แล้วเนาะ แปลความหมายได้ว่าอะไร แปลความหมายว่าคุณ diff ตัว y ก็คือ diff sin นะ คุณจะได้ cos ครับ ผมขอเขียนสรุปเป็นแบบนี้จะได้ชัดๆเนาะ สรุปก็คือว่าต่อไปนี้คุณ diff นะครับ ฟังก์ชัน sin นี่เห็นไหม diff ฟังก์ชัน sin คุณจะได้อะไรครับ ได้ cos ถ้าเกิดคุณไม่อยากใช้เซตาคุณก็ใช้ตัว x ก็ได้เนาะ เนี่ยคุณอยากแบบว่าเราเคยใช้แต่ x x x มาเนี่ย diff sin x คุณก็ได้อะไรครับ ได้ cos x เรียบร้อยนะครับ ฟังก์ชันที่ 1 เห็นไหมครับ เก็บเอาไว้ เราก็ไปเก็บเอาไว้เขาก็จะมีสร้างเป็นสูตรให้คุณจำนะ แต่นี้คือผมทำให้ดูว่ามาแบบนี้ โอเค ตัวต่อไปนะ y เท่ากับ cos theta ครับ ไปกันแบบเร็วๆนะครับ เพราะว่าคุณไปกอวิดีโอดูได้อยู่แล้วนะ y เท่ากับ cos theta นะครับ เราจะ diff นะ เราจะ diff ก็คือดูการเปลี่ยนแปลง พูดง่ายๆเราต้องการอะไร เหมือนเดิมนะ เราต้องการว่าเนี่ย ถ้ามุมมันเปลี่ยนไปเล็กๆ ค่า y ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนไปเล็กๆ อัตราส่วนตรงนี้เป็นเท่าไหร่นะครับ dy by d theta เราก็จะทำเหมือนเดิมนะ ลุยกันเลยครับ กระบวนการของเราก็คือว่าตอนเริ่มต้นก็เซตาแล้วเราก็จะให้เซตาเนี่ยเปลี่ยนไปนิดหน่อย เปลี่ยนไปเท่าไหร่ เปลี่ยนไป d theta งั้นตอนหลังก็จะเป็นเซตาแล้วบวกด้วย d theta นะครับ ตอนแรกถ้าเป็นมุมเซตาตัวนี้เนี่ย เราก็แทนไปตรงนี้ก็จะมีค่า y ค่าหนึ่งไอ้ y ตัวนี้ก็คืออะไร cos theta จากนั้นพอมุมเซตามันเปลี่ยนไปนิดนึง มุมก็จะเปลี่ยนไป ค่า y ก็จะเปลี่ยนไป เปลี่ยนไปนิดนึง เพราะฉะนั้นตอนแรกเป็น y นะครับ เปลี่ยนไปนิดนึงก็ dy เหมือนเดิมเลย แล้วกระบวนการของเราก็เหมือนเดิมนะครับ ว่าตรงนี้เป็นสภาวะตอนเริ่มต้น ไอ้ตัว y ตัวนี้หาได้จากอะไร y ก็เท่ากับ cos ของมุมนะครับ ซึ่งตอนนี้เป็นมุมเซตา ตัวนี้เป็นสภาวะตอนหลัง ก็ยังคงเหมือนเดิมค่าของ y จะเท่ากับ cos ของมุมตอนนั้นนะครับ เพราะฉะนั้น y ตอนนั้นนะครับก็คือ y บวก dy ก็จะเกิดจากการหาฟังก์ชัน cos ของมุมตอนนั้นนะครับ เราก็ลุยได้เลยนะ คราวนี้เราก็มาดูการเปลี่ยนแปลงนะครับ เราบอกว่า y บวก dy ตอนหลังนะ มันเกิดจาก cos ของมุมเซตาแล้วก็บวกด้วยมุมที่เปลี่ยนไปอย่างนี้นะครับ ตรงนี้เราก็ไปใช้สิ่งที่เรียกว่าเอกลักษณ์ทางตรีโกณมิติ คุณก็ต้องไปเรียนมาเนาะในตรีโกณมิติ อันนี้ผมไม่ได้พิสูจน์นะ cos a บวก b หมายถึงว่าเป็น cos ของมุม 2 มุมบวกกัน เราก็จะไปได้ข้อสรุปที่เราชอบท่องกันนะ cos a บวก b ก็เป็น cos cos นะครับ ลบนะครับ แล้วก็ sin sin นะครับ โอเค คุณต้องไปดูที่มาจากตรีโกณมิตินะ ผมไม่พูดถึงที่มาตรงนี้ไม่งั้นเดี๋ยวกลายเป็นวิชาตรีโกณมิตินะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็เอามาใช้กับข้างล่างนะครับ cos a บวก b ก็จะเป็น cos cos ใส่นะ อันนี้อาจจะใส่อย่างนี้ก็ได้ ลบ sin sin โอเค จากนั้นทางด้านซ้ายมือตัว y ของเราก็คือ cos theta ตอนเริ่มต้นนะครับ จากนั้นเราก็ ทำการหาทีละตัวนะครับ เราจะเห็นได้ว่าอันที่ 1 cos ตัวนี้เป็น cos ของมุมเล็กๆ เข้าใกล้ศูนย์ก็จะมีค่าเท่ากับ 1 นะครับ ส่วนตัว sin d theta ตัวนี้ก็ตอนที่มุมเล็กๆ ตัวนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ d theta เนาะโอเค งั้นเราก็เขียนสวยๆ ด้านซ้ายมือก็เป็น cos theta บวกด้วย dy ด้านขวามือก็ตัวนี้คูณด้วย 1 ก็ได้แค่ cos theta นะครับ ตรงนี้มีเครื่องหมายลบอยู่แล้วนะ แล้วก็ sin theta แล้วก็คูณกับอะไรครับ d theta เหมือนเดิม ด้านซ้ายเราก็จะมี cos theta ด้านขวามี cos theta ก็รวมกันกลายเป็น0นะครับ จากนั้นเราก็จะเหลือตามนี้ ตามนี้ก็คือด้านซ้ายมือมี dy นะครับ แล้วก็ด้านขวามือก็จะมีเครื่องหมายลบอยู่แล้วไหม sin theta d theta นะ อย่าไปกังวลอะไรครับในพวกนี้ก็ปริมาณเล็กๆ เป้าหมายของเราคืออะไร dy หาร d theta ย้ายมาหารเลยนะครับ dy หารด้วย d theta เหลืออะไรครับ เหลือลบ sin theta ครับ เรียบร้อยนะเนี่ยเราหามาเรียบร้อยแล้ว เสร็จ คราวนี้ก็เขียนสวยๆนะ เขียน dy อย่างนี้เดี๋ยวมันไม่รู้ว่าเอ้ย y มันคืออะไรวะนะ ก็เขียนชัดๆว่า y คืออะไรครับ y คือ cos theta เพราะฉะนั้นเขียนอย่างนี้นะ diff นะของอะไรครับ ของ cos theta ต่อไปนี้เราก็พูดสั้นๆว่า diff cos ได้ลบ sin นะครับ นะหรือไม่ก็คุณอยากจะใช้ theta เป็น x ก็ได้เนาะ เนี่ยก็คือ diff cos x ก็ได้ลบ sin x เรียบร้อยครับ 2 ฟังก์ชันนะที่เป็นฟังก์ชันพื้นฐานของตรีโกณมิติ สรุปว่า diff sin ได้ cos diff cos ได้ลบ sin นะครับ นี่ก็คือที่มาของ 2 ฟังก์ชันนี้นะครับ จากนั้น เราก็จะเหลืออีก 2 ตัวอย่างนะครับ ก็คือ y เท่ากับ tan theta กับ y เท่ากับ arc sin เดี๋ยวผมขออีกวิดีโอหนึ่งดีกว่า เดี๋ยวมันยาวนะครับ